แม่ออฟธนกฤตปล่อยโฮคู่กรณีขับรถชนลูกไม่เยียวยาใช้ชีวิตสุขสบาย ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลที่คนติดตามอย่างมากมาย หลังจากที่แม่ดวงกมล แม่ของออฟธนกฤตวุฒิโรธงนักแสดงจากภาพยนตร์ 16 59 เดือด ได้พาลูกชายที่อยู่ในสภาพป่วยติดเตียงมายังหน่วยคัดทหารกองเกิน เพื่อยืนยันว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริง ซึ่งนอกจากประเด็นเกณฑ์ทหารแล้วยังมีเรื่องคดีความที่ทางคู่กรณีที่ขับรถจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ปล่อยเบลอไม่มีการเยียวยาและช่วยเหลือค่ารักษาอย่างที่ควรทำ ล่าสุดคุณแม่ดวงกมลได้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส เกี่ยวกับทางคู่กรณีที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุว่าหลังจากเกิดเหตุคู่กรณีเยียวยาให้ 40,000 บาท โดยคู่กรณีโดนตั้งข้อหาว่าขับรถในขณะเมาสุราพอหลังจากที่ให้ 40,000 หัวน้องเกิดอาการบวม แม่ก็ขอค่าเยียวยาอีก 5,000 แต่ทางคู่กรณีให้ 3,000 และอาทิตย์ต่อมาก็ให้อีก 3,000 รวมแล้วได้เงินค่าเยียวยาทั้งหมด 46,000 บาทหมากัดคนเขายังจ่ายเยอะกว่านี้อีกนี่ชีวิตคนทั้งคน มาเยี่ยมแค่ครั้งสองครั้งช่วงแรกๆที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นไม่เคยมาเยี่ยมอีกเลยและไม่จ่ายค่าเยียวยาโดยพ่อคู่กรณีบอกว่าอยากได้เงินให้ไปฟ้องเอา โดยคุณแม่ดวงกมลได้เผยรายละเอียดค่าใช้จ่ายและค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดภายใน1 ปีว่าหมดไปเกือบ3 ล้านบาทแล้วยังไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ถึงอีกเมื่อไหร่ ถ้าอยากให้น้องตายก็มาบีบจมูกน้องเลยเพราะคู่กรณีเคยโพสต์ข้อความหลังมีข่าววันที่น้องนอนโรงพยาบาลว่าเหนื่อยมากก็ไปตายจบจบง่ายดี ซึ่งทางตำรวจได้มีการไกล่เกลี่ยทางคู่กรณีจะให้เงินแม่ 50,000 บาทแล้วให้จบเรื่อง โดยพ่อคู่กรณีบอกว่าถ้าจะเอาเงินมากกว่านั้นก็ให้มันติดคุกไปเลย ทั้งที่ชีวิตคู่กรณีอยู่ดีกินดีไปเที่ยวต่างประเทศแต่ชีวิตผู้เสียหายเหมือนตายทั้งเป็น คุณแม่ดวงกมลยังเผยอีกว่าเรื่องคดีความตอนนี้แม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายไปประมาณ 8 ล้านกว่าบาท ทางคู่กรณีเสนอให้แค่ 100,000 ผ่อนให้เดือนละ 3,000 แม่อยากให้เขาคิดใหม่และเห็นใจบ้าง สุดท้ายก็อยากขอบคุณคุณหมอที่รักษาน้องและพยาบาลที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดาขอบคุณเบลล่ารานีขอบคุณทุกคนที่ไม่เอ่ยชื่อที่ไม่รู้จักแต่มาช่วยน้องแม่ขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ